เกาะติดเลือกตั้งเมียนมา 8 พฤศจิกายน วันนี้คุณสรัญธร แก้วเวียงชัย พาไปฟังเสียงของผู้เชี่ยวชาญ มองความท้าทายและก็ความคาดหวังในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ คุณสรัญธรเชิญครับ
3 พฤศจิกายนวันนี้นับถอยหลังอีก 6 วันนะคะสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปในเมียนมาที่กำลังจะเกิดขึ้น และทั้งอาเซียนและเวทีโลกต่างจับตามอง การเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้มีมุมมองความเห็นต่อผลการเลือกตั้งหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าก็แบ่งออกได้เป็น 2 รูปแบบ คือด้านหนึ่งมองว่าคาดหวังให้ความเชื่อมั่น และการยอมรับจากเวทีโลกมีมากขึ้น จากภาพลักษณ์ที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งก็กังวลว่าผลการเลือกตั้งที่อาจจะยังคาดเดาได้ยากของเมียนมา อาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของเมียนมาในสายตานานาชาติได้ค่ะ แม้ว่าคะแนนความนิยมของพรรค NLD ที่นำโดยนาง Aung San Suu Kyi ดูจะมาแรงในการเลือกตั้งทั่วไปเมียนมาครั้งนี้ ทั้งกับคนรุ่นใหม่เมียนมา ชาวเมียนมาในชนบทและกลุ่มชาติพันธุ์หลาย ๆ กลุ่ม
国内举行，
แต่ว่าผลงานของประธานาธิบดี Thein Sein ในหลายประเด็น
缅甸的六位主要政治力量领导人就修改
ทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน
次由政府、
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ออกห่างจากจีนก้าวสู่เวทีโลกมากขึ้น
议会、军方以及4月8号，缅甸总统文登上台主持了省邦少数民族事务部长
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินหน้าเจรจาสันติภาพ และข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์
共40多人。总统发言人表示，这些不同层级共同对缅甸的稳定和发展。
ก็อาจทำให้ประธานาธิบดีจากพรรค USDP คนนี้ ดูจะมีภาพลักษณ์เชิงบวกไม่แพ้ผู้นำจาก NLD
ก็ยังไม่มีการเผยชื่อว่าจะส่งใครเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดี
แต่นักวิจัยด้านเมียนมาเองก็ยังมองนะคะว่าจะยังประมาทหรือวางใจคะแนนเสียงจากกลุ่มชาติพันธุ์ที่ดูจะเป็นตัวแปรสำคัญได้ไม่มากนัก
น่าจะเป็นคนที่ชัดเจนที่สุด แล้วแหละว่า เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
เพราะความนิยมทางการเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์เองก็ยังไม่ได้เกาะกลุ่มกันมาก
สันติภาพเนี่ยมันดูมีความหวัง
คือยังนิยมพรรคการเมืองใหญ่บ้าง
นะครับมากขึ้นภายใต้
ขณะที่บางส่วนก็นิยมความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของตัวเองในมุมมองทางการเมืองด้วย
การดำเนินนโยบาย
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งพรรคของกลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงการมีพรรคการเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มที่มากกว่า1พรรคด้วยกันค่ะ
ความเป็นชาติพันธุ์นิยมเนี่ยก็ยังมีส่วนสำคัญในการทำซึ่งกลายเป็นฐานเสียงสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์พรรคการเมืองกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้หมายความว่าคน ฉานคนไทยใหญ่นะครับก็มีแนวโน้มที่อยากจะเลือกพรรคการเมือง ฉานซึ่งเป็นพรรคการเมืองเชื้อชาติเดียวกันเนี่ยอยู่แล้วนะครับผมแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพรรคการเมืองกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ก็ไม่สามารถรวมตัวกันได้ นะครับยกอย่างเช่นพรรคการเมืองของ รัฐฉานเนี่ยซึ่งเป็นชนชาติ ไทยใหญ่เนี่ยนะครับผมก็มีถึง2พรรค พรรคใหญ่เฉพาะพรรคใหญ่ก็มีถึง2พรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะ การที่แตกไม่สามารถรวมกันได้ลักษณะนี้มันจะทำให้เสียงแตก
อีกด้านหนึ่งแม้ว่าพรรค NLD ที่นำโดยนาง Aung San Suu Kyi เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปี 2534 ที่หลายฝ่ายมองเธอเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย และเวทีโลกให้การยอมรับ จะได้รับคะแนนเสียงให้ได้เก้าอี้ในสภามากกว่า แต่ผลงานที่ประธานาธิบดี Thein Sein ผู้นำรัฐบาลพรรค USDP เดินหน้าไว้ต่อชาวเมียนมาหลายประเด็น ก็เป็นความท้าทายที่นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มองว่าพรรค NLD จะต้องจัดการให้ได้ค่ะ
จริงๆแล้วแม้แต่นาง Aung San Suu Kyi ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า จะสามารถได้รับคะแนนนิยมจากประชากรส่วนใหญ่ที่เป็นชาวพม่าด้วยหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ความท้าทายของพรรค NLD นะครับแต่ว่าแน่นอนความนิยมในต่างประเทศก็สูงนะครับความนิยมกับคนชนบททั่วไปก็สูงแต่ว่าในภาพรวมเนี่ย ในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมาคนในเมือง นะครับคนที่อยู่ใน ระบบการค้าอุตสาหกรรมการต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างพอใจกับนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันในการผลักดันให้มีการเปิดประเทศมีการเจรจายุติ นะครับปัญหาความรุนแรงกับการปรองดองกับชนกลุ่มน้อยการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและทำให้ประเทศพม่าเริ่มเป็นสมัยใหม่มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ NLD จะต้องเผชิญกับนะครับความท้าทาย
แม้ว่าจะสิ้นสุดช่วงการเลือกตั้งทั่วไปในเมียนมา 8 พฤศจิกายนลงไปแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ยังต้องจับตามองต่อจากนี้ ก็คือการลงแข่งขันรับเลือกเป็นประธานาธิบดีเมียนมานะคะ ที่ทั้ง 3 ฝ่ายทั้งทหาร รัฐสภาและวุฒิสภาจะเลือก 1 คนขึ้นมาเป็นตัวแทนในการแข่งขันครั้งนี้ ก็จะต้องดูกันต่อไปค่ะว่าทั้ง 3 ฝ่ายจะเลือกใครขึ้นมาเป็นตัวแทน แต่ว่าพรรคการเมืองที่จะมีสิทธิ์เลือกชื่อคนที่จะมาแข่งขันเป็นประธานาธิบดีเมียนมาได้ จะต้องมีเก้าอี้ในสภาทั้งวุฒิสภาและรัฐสภาไม่น้อยกว่า50%ค่ะ คุณเจอสาร
คุณสรัญธรครับผลการเลือกตั้งที่จะออกมาจะส่งผลต่อท่าทีของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศจีนอย่างไรบ้างครับ
จากการที่ดิฉันได้พูดคุยกับทั้งอาจารย์ณัฐพลและรองศาสตราจารย์ปณิธาน ทั้งสองคนมองคล้ายๆกันค่ะ ว่าท่าทีของจีนและสหรัฐกับเมียนมาจะยังไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก จากทรัพยากรที่ยังคงสมบูรณ์อยู่และความน่าสนใจทางด้านเศรษฐกิจ แต่ว่าสิ่งที่เมียนมาจะต้องระวังนะคะก็คือการที่จะกลายเป็นพื้นที่ของจีนและสหรัฐในการคานอำนาจกัน หากวางตัวในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับสองมหาอำนาจนี้ไม่ดีพอค่ะ คุณเจสาร
ขอบคุณมากครับคุณสรัญธร